เร็วมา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 ขอจุ๊บที เร็วมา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 จุ๊บ ที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้าหมาเจ้าหมาเจ้าหมาที่ให้ชื่อว่าเจ้าตูบ รักหมาชื่อเจ้าตูบ ฉันรักเจ้าตูบ ที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้านกเจ้านกเจ้านกที่ให้ชื่อว่ากระจิบ ฉันรักเจ้ากระจิบมากเลย เรามีความสุข ได้เล่นทุกๆวัน ด้วยรักที่ฉันให้แก่สัตว์เลี้ยงจริงๆ เรามีความสุข ได้เล่นทุกๆสิ่ง ด้วยรักที่ให้ใจจริงผูกพันสัตว์เลี้ยง สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูส้มนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เรื่อง สัตว์เลี้ยงน่ารัก เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะว่า สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยควรดูแลรักษายังไงบ้าง คุณครูส้มก็มีที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณครูส้มมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆได้รับฟังกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องเป็ดอินดี้ ตอนไปสวนสัตว์ วันนี้น้องเป็ดอินดี้และเพื่อนๆ ได้ไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ มีสัตว์มากมายหลายชนิด ทั้งที่เด็กๆเคยเห็น และไม่เคยเห็น มีสัตว์ที่อยู่ในบ่อ และสัตว์ที่อยู่ในกรง คุณครูสั่งให้เด็กเดินตามกันเป็นแถวเรียงหนึ่ง โดยมีพี่เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์คอยดูแลและให้คำแนะนำ คุณครูบอกกับเด็กๆว่า ถ้าเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัย สามารถยกมือถามพี่เจ้าหน้าที่ด้านหน้าได้เลย ทำไมสัตว์บางตัวถึงอยู่ในกรง และบางตัวไม่ต้องใส่กรงล่ะคะ ปุ้มปุ้ยยกมือถามพี่เจ้าหน้าที่อย่างสงสัย พี่เจ้าหน้าที่ยิ้มและตอบว่า สัตว์บางตัวมีอันตรายเพื่อความปลอดภัยของสัตว์และคนดู เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ ว่าตรงกรงจะมีป้ายบอกว่าห้ามเข้าใกล้ เด็กๆเป็นเด็กดี ต้องปฏิบัติอย่างถูกต้องนะคะ เด็กๆพยักหน้าและเดินตามพี่เจ้าหน้าที่อย่างเป็นแถว สัตว์ตัวแรกที่ได้เจอ คือยีราฟคอยาว มันชูคอยาว เล็มใบไม้กินอย่างเอร็ดอร่อย เด็กๆรู้ไหมว่า ยีราฟเป็นสัตว์ที่คอยาวที่สุดในโลก และอาหารของยีราฟเป็นผลไม้บางชนิด ยีราฟจะกินกล้วยและใบไม้เป็นอาหาร เจ้าหน้าที่อธิบายและหยิบกล้วยในถังขึ้นมาให้ยีราฟ ไหนไหน เด็กๆคนไหนอยากจะให้อาหารยีราฟยกมือเลยค่ะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่และคุณครูพาเด็กๆเดินชมรอบสวนสัตว์ สวนสัตว์ที่นี่มีสัตว์เยอะแยะมากมาย เด็กๆจะได้เจอ ช้าง ฮิปโป กวาง แพนด้า และจิงโจ้ วันนี้นอกจากเด็กๆจะได้ความสนุกแล้ว ยังได้ความรู้อีกมากมาย ทั้งการที่ม้ายืนหลับไม่ได้นอนหลับแบบคน ช้างใช้ใบหูพัดคลายความร้อนได้ หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารเสร็จ คุณครูให้เด็กๆยืนรอตรงโต๊ะอาหาร ไม่ให้ไปไหนเอง แต่น้องเป็ดไปเข้าห้องน้ำและเห็นกรงนกที่อยู่ตรงหน้า จึงเดินเข้าไปใกล้ๆ และเมื่อเห็นนกจึงหยิบขนมที่อยู่ในกระเป๋า เอามาให้นกกิน แต่เมื่อขนมในมือของน้องเป็ดหมด นกยังคิดว่าเป็นขนมอยู่ จึงจิกมือน้องเป็ด โอ๊ย เจ็บจังเลยค่ะ น้องเป็ดยื่นมือออกมาจากกรง และมีเลือดหยดออกมาจากนิ้ว พี่เจ้าหน้าที่จึงพาน้องเป็ดไปทำแผล และดุน้องเป็ดนิดหน่อย พร้อมอธิบายว่าที่มีป้ายห้ามให้อาหารสัตว์ เพราะว่าถ้าเราให้อาหารสัตว์มากเกินไป หรือว่าให้อาหารสัตว์ผิดประเภท สัตว์ก็จะไม่สบายได้ เจ้าหน้าที่พาเด็กๆไปเดินดูสัตว์ จนมาถึงบ่อเต่า เป็นบ่อน้ำตื้นๆ ขนาดกว้าง มีเต่าทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ บางตัวก็มุดหัวเข้าไปในกระดอง เจ้าหน้าที่บอกว่าเวลานี้เป็นเวลาให้อาหารเต่า เด็กๆคนไหนอยากให้อาหาร จับกลุ่มมาได้เลย แล้วเรามาให้อาหารเต่าไปด้วยกัน เด็กๆทุกคนต่างมีความสุข และนั่งรถกลับโรงเรียน น้องเป็ดบอกว่าวันนี้ได้ความรู้อะไรมากมายหลายอย่างเลย เดี๋ยวครั้งต่อไปจะให้คุณพ่อและคุณแม่พามาเที่ยวสวนสัตว์อีกดีกว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมว่า สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีที่อยู่อาศัยที่ไหนบ้าง เด็กๆเห็นสัตว์ที่อยู่ในนิทาน เจอสัตว์อะไรบ้างนะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเจอยีราฟ เจออะไรอีกคะ เจอนก เจอเต่า เด็กๆเห็นไหมว่าในนิทานเนี่ยมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลย คุณครูส้มเนี่ยก็มีสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดมาให้เด็กๆได้รู้จักกัน สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีที่อยู่อาศัยที่ไหนบ้าง เดี๋ยวคุณครูส้มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยง กรง ได้แก่ หนู กระต่าย น้ำ ได้แก่ ปลา เต่า บ้าน ได้แก่ สุนัข แมว ต้นไม้ ได้แก่ นก และกระรอก
เด็กๆ ได้เรียนรู้ที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดแล้วใช่ไหมคะ ว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดเนี่ยต้องมีที่อยู่อาศัยที่ไหนบ้าง ถ้าเด็กๆ อยากจะนำสัตว์มาเลี้ยง เด็กๆ ก็ต้องหาที่อยู่ให้เขาที่เหมาะสม เพื่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงชนิดนั้นๆ นะคะ ถ้าเด็กๆ ได้เรียนรู้แล้วว่า สัตว์ชนิดไหนควรมีที่อยู่อาศัยที่ไหนบ้าง และมีวิธีการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างไร เด็กๆ ก็ต้องรักษาสัตว์เลี้ยงให้ปลอดภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย